สวัสดีครับ กลับมาเจอกันอีกครั้งกับฟาร์มโต Channel นะครับ ในบรรยากาศเย็นสบายแบบนี้ ในคลิปนี้ก็ยังพูดถึงเรื่องของแหนแดง แหนแดงนั้นเป็นพืชที่ขยายพันธุ์รวดเร็ว เป็นอาหารสัตว์ เป็นทั้งปุ๋ย แต่ในวันนี้เราจะนำแหนแดงมาใช้ในกระบวนการผลิตปุ๋ยมูลไส้เดือน มีวิธีการอย่างไร ผลิตแล้วจะมีลักษณะอย่างไร มารับชมกันได้เลยครับ ครับลำดับแรกก็นำแหนแดงที่เราเพาะเลี้ยงไว้นะครับ ที่เพาะขยายได้อย่างรวดเร็วในจำนวนมากๆนะครับ ใส่ตะกร้า แล้วก็มาเป็นส่วนผสมนะครับของการทำ bedding ให้กับที่อยู่ของไส้เดือน แล้วก็เป็นอาหารของไส้เดือนนะครับ เพราะว่าแหนแดงนั้นมีโปรตีนสูงนะครับก็ เป็นแหล่งอาหารโปรตีนให้กับไส้เดือน แล้วก็เป็นธาตุอาหารไนโตรเจนนะครับใน ช่วงที่ย่อยสลาย หลังจากนั้นก็นำมูลวัวที่เราหมักทิ้งไว้นะครับด้วยการแช่น้ำ ประมาณสัก สี่ถึงห้า วัน เมื่อได้ที่แล้วเราก็นำไป ผสมกับ เจ้าแหนแดงที่เราได้เตรียมไว้เมื่อสักครู่นี้นะครับ ก็ใช้วิธีการคลุกเคล้านะครับให้เข้ากับมูลวัวที่เราแช่น้ำ ก้อนไหนที่มันมีความ แข็งแล้วก็ก้อนใหญ่แล้วก็ใช้มือบี้ให้ละเอียดนะครับคลุกเคล้าให้เข้ากับแหนแดงที่เรานำมาวางไว้เมื่อสักครู่นี้ จน จนทั่วนะครับนะ บาง ท่านนั้น นะก็ใช้วิธีการนะ คลุกให้แล้วเสร็จ ก่อนนำมา วางเป็น bedding ให้กับไส้เดือนได้อยู่อาศัยแล้วก็เป็นอาหารนะก็ได้นะครับหรือแม้กระทั่งบางท่านเองก็นำไปเลี้ยงในรูปแบบของกะละมังหรือภาชนะนะก็อาจจะเตรียมผสมคลุกเคล้าให้แล้วเสร็จแล้วก็แบ่งลงในภาชนะ นะครับแหนแดงเองนั้นก็ นอกจากเป็นแหล่งโปรตีนนะครับก็ยังเป็น เขาเรียกเป็นช่องว่าง อากาศให้กับเจ้าไส้เดือนของเรานั้นได้เคลื่อนที่นะได้ อยู่อาศัยนะไม่แน่นจนเกินไปนะครับถ้าเราใช้ขี้วัวอย่างเดียวนั้นก็อาจจะทำให้ bedding นั้นมีความแน่นนะแหนแดงเองก็เข้าไปช่วย นะครับเป็นช่องว่าง นะครับ ให้เจ้าไส้เดือนนั้นอยู่อาศัยได้อย่างสบายแล้วก็เป็นแหล่งอาหารของเขาด้วยนะครับ ก็เสร็จแล้วครับลักษณะ bedding ของไส้เดือน หลังจากนั้นก็นำไส้เดือนนะครับมา มาโรยหน้า พื้นที่ที่เราได้เตรียมไว้ เดี๋ยวไส้เดือนเขาก็จะค่อยๆมุด ลงไปอยู่ด้านล่างนะครับแล้วก็ค่อยๆกิน อย่างช้าๆไปทุกๆวัน หลังจากนั้นเราก็นำ bedding ที่ไส้เดือน กินแล้วก็ย่อยสลายเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็ไปสู่ขั้นตอนกระบวนการ ร่อนเพื่อคัดแยก นะครับ มูลไส้เดือนที่ละเอียดแล้วก็เศษกากที่ไส้เดือนย่อยไม่หมดนะรวมถึงคัดแยกไส้เดือนออกจาก มูลไส้เดือนด้วยนะครับ นะที่ฟาร์มก็จะใช้ วัสดุในการร่อน นะราคาประหยัดนะครับสามารถประดิษฐ์ขึ้นมาใช้เอง นะครับก็ใช้ตะแกรงร่อน เมื่อร่อนเสร็จนะครับไส้เดือนก็จะกองอยู่ลักษณะนี้ครับมันไม่ตกลงไปข้างล่างด้วยแล้วก็ จัดเก็บ ถอดมุม ใช้วิธีการง่ายๆนะครับบ้านๆ อีกวิธีหนึ่งของการนำไส้เดือนไป วางที่ bedding นะครับ นะหลังจากที่เราเตรียม bedding ไว้เรียบร้อยแล้วนะครับเราก็ ร่อน แล้วก็นำไส้เดือนที่เราร่อนเมื่อสักครู่นี้นะครับ โดยใช้ตะแกรงร่อน ขนาดเดียวกันกับ ที่เราใช้ร่อนนะครับประมาณ ศูนย์จุดสาม มิลเราก็นำมาวางไว้ด้านหน้า bedding แล้วก็นำไส้เดือนที่เรา ร่อนไม่หมดเมื่อสักครู่นี้ครับผสมทั้งกากตัวเล็กตัวใหญ่ มาวาง แล้วก็เกลี่ยให้ให้ทั่ว วิธีการนี้ ก็จะลดขั้นตอนในการเก็บไส้เดือน คัดแยกไส้เดือนนะครับ วิธีการนี้ เมื่อนำมาวางไส้เดือนเขาก็จะเคลื่อนที่ ไปหาแหล่งอาหารใหม่ที่อยู่ด้านล่างนะครับ ตามตามช่องตามรูของตะแกรง ด้วยตัวของเขาเองนะครับ ส่วนตัวไหนที่เรา เอ่อ เขาไม่เคลื่อนที่ไปเราก็ค่อยมากลับมาจับแยกไป ก็วางไว้ลักษณะนี้ครับ ประมาณไม่เกินสามนาทีเดี๋ยวเขาจะเคลื่อนที่ไปทั้งหมดนะ เดี๋ยวจะยกให้ดูนะครับ นี่เขาก็จะเคลื่อนที่ เหมือนขนมจีนเลย <laughs> อ่าก็จะเคลื่อนที่ลงมาด้านล่างลักษณะนี้นะครับ ก็ประมาณไม่เกินสามนาทีนะครับ ที่วางอยู่ด้านบนเนี่ยก็จะ เคลื่อนที่ไปจนหมด หลังจากนั้นเราก็ได้ ปุ๋ยมูลไส้เดือน นะ นำมาผึ่งเพื่อให้ความชื้นอยู่ในระดับที่เหมาะสม แล้วค่อยแพ็คลง ถุงเพื่อจำหน่ายต่อไป ครับ เป็นไงครับ เมื่อสักครู่นี้ก็เป็นกระบวนการผลิตปุ๋ยมูลไส้เดือน โดยนำแหนแดงมาเป็นองค์ประกอบหนึ่งในการผลิตนะครับ เพื่อเพิ่มไนโตรเจนให้กับ ปุ๋ยมูลไส้เดือน และ แหนแดงเองก็ยังเป็นแหล่งโปรตีนให้กับไส้เดือนของเราด้วย นะครับ อันนี้คือธรรมชาติพึ่งพาธรรมชาติ สำหรับคลิปนี้ก็เป็นเรื่องราวในการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ในการใช้ประโยชน์จากแหนแดงในอีกมุมหนึ่งนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ และก็สามารถแสดงความคิดเห็นมาใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ เป็นกำลังใจให้กับฟาร์มโต Channel ในคลิปนี้ก็ขอสวัสดีครับ
Yeah. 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 Yeah.